โอ้โรสอากาศหนาวมากๆ
ยังเย็นอยู่ใช่ไหมยังเย็นอยู่ใช่ไหม
เย็นมากหนาวเลยแหละ
เลย เมื่อกี้นะแป้งแอบดูอุณหภูมินะอยู่ที่สิบองศาค่ะ
สิบองศา
ใช่
ตอนแรกเดากันเล่นๆสิบเจ็ดพอถามพี่เขาสิบ
สิบอ่า
ใช่ใช่ใช่
มาเรามาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจอนั่นเจอนี่นะครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนนะครับก็อยู่กันที่พุทธอุทยาน
ค่ะ
ดอยช้างนั่นเองนะครับโอ้โหอากาศหนาวมาก
เมื่อคืนนี้เราพักกันที่ไหนนะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรที่สูง
ใช่แล้ว
เชียงรายครับ
เชียงรายค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
ตั้งอยู่ที่บ้านดอยช้าง
บ้านดอยช้าง
ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย
โอ้ย
โอ้
เมื่อเช้านี้เราตื่นเช้ากันมากเลยเนาะ
ใช่แล้วนะครับแต่ต้องขอขอบคุณพี่ก่อนนะครับแล้วก็สวัสดีด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่เหงียมนั่นเอง
สวัสดี
ครับ
นะครับที่พาเราไปชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ค่ะ
ครับ
สวยมากจริงๆ
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าตอนเช้านี่ทุกคนไม่อยากตื่นกันเลยนะ ทุกคนแบบว่าขุดกันมาจากเตียงแล้วก็แบบยังมืดๆอยู่เลยแล้วทางก็แบบว่าเป็นทางที่ค่อนข้างลำบาก
โอ้
แต่พอแบบ
ใช่ขรุขระขรุขระนิดนึงแต่พอขึ้นไปถึงข้างบนนะครับได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นถือว่าทางที่ขึ้นไปไม่ลำบากเลย
ฮะ
ใช
คุ้ม่ค่ามาก
ใช้เวลานิดนึงนะฮะใช้เวลานิดนึงแล้วก็ต้องต้องตื่นเช้าด้วยถ้าไม่งั้นไม่ได้เห็น
ครับผม จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ที่เรียกว่าพุทธอุทยานมันเป็นยังไงบ้างคือยังไงครับ
คือถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ที่ซึ่งอยู่ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเชียงรายถือว่าเป็นสถานที่สงบกายวาจาใจถือว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสถานที่หนึ่งของดอยช้างเรานะครับถือว่าเป็นสถานที่สำคัญนะครับ
อ๋อ ครับผม อืมก็อ่ะก็คือด้านซ้ายของเราก็จะมีพระพุทธรูป
ด้านซ้ายก็จะมีลานพระพุทธรูปนะครับจากนั้นก็ยังมีลานแท่นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ว้าวแท่นหินศักดิ์สิทธิ์
ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ
ครับผมมาตอนนี้เราขออนุญาตคุณผู้ชมมานมัสการพระพุทธรูปกันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ทางนี้เลยครับ
ตอนนี้นะคะแป้งกำลังดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อเล็กๆบ่อนี้แต่ว่ามีพลังมหาศาลมากจริงๆเพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นน้ำที่ไหลออกมาจากบนยอดเขานะคะแต่ว่า
นี่ ครับ อืม
ข้างหลังเนี่ยมีบึงอยู่ขนาดใหญ่
ใช่แล้วครับ
ซึ่ง
บึงเนี้ยน้ำออกมาจากบ่อเล็กๆบ่อนี้
น้ำน้ำจะซึม ซึมผ่านจากบ่อแล้วจะเป็นกระแสเอื่อยๆ
ออกไปข้างนอก
ออกไปด้านนอกแต่ถ้าถ้า
อืมถ้าเรามองดีๆ คือแบบว่าเนี่ย ถ้าถ้าผมจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ มองออกไปปุ๊บ คือน้ำอะจากบ่อนี้คือพัดค่อยๆพัดเอื่อยๆออกไป
ที่จริงนะคะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี้ยมีความเชื่อเนาะที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเห็นดวงไฟอะพุ่งออกมาจากตำแหน่งบนเขาตรงนี้ค่ะเขาก็เลยมาหากันว่าพุ่งออกมาจากตรงไหน
อืม คือเขาคือชาวบ้านงงไงว่าแบบว่าเฮ้ยแสงไฟที่พุ่ง
ก็มาเจอบ่อน้ำ
ใช่ใช่
ขึ้นบนฟ้าคืออะไร
อืมว่าใครยิงพลุอะไรหรือเปล่า
เขาก็เลยตามหากันนะครับ แล้วก็ผลสรุปคือมาพบบ่อน้ำตรงนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
แล้วก็เลยเชื่อกันว่าตรงนี้คือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านที่เคยจับปลาแถวนี้ไปรับประทานด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็พอรับประทานเสร็จก็ไม่สบายอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ล้มป่วยเกิดภัยเกิดอาเพศอะไรกัน
ใช่ครับใช่ครับก็คือเป็นเหตุการณ์นานละร้อยกว่าปีนะฮะร้อยกว่าปีมาแล้วตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยนะครับเหตุการณ์ที่พบบ่อนะครับ
อืม ครับผม อืม
อยากจะพักที่นี่แบบสงบสงบเนาะไม่ต้องทำภารกิจอะไรอ่ะก็ดีเนาะ
อ่า ใช่
ไม่มีใครเห็นภารกิจอะไรใช่ไหม
คือคือบอสก็คงไม่น่าจะรู้แน่เลยว่าพวกเราแอบมาอยู่บนดอยแบบนี้
พี่อ่ะมีไหมคะฮะ
มีมีครับมีครับมี
นะมีมีอะไรครับ
มีมีภารกิจครับส่งข่าวมาเมื่อคืนภารกิจที่ที่ส่งข่าวมานะครับเมื่อคืนได้รับเอกสารแล้วนะฮะ
ครับผม อืม
มีขั้นตอนต่างๆนะครับเรียกว่า Coffee Battle มีการแข่งชง
ค่ะ ชง
โชว์แล้วก็มีการชิมด้วยนะครับ
โอ้โห
อ๋อ
คือ
ครับผม
จะบอสต้องการจะให้เราสองคนแข่งชงกาแฟ มันต้องมีวิธีการทำยังไงบ้างหรือว่าอะไรไง
มีวิธีการชงมีแต่เบื้องต้นนะครับไปดูขบวนการขั้นตอนก่อนจะมาเป็นกาแฟที่เราชง
ครับผม โอ
อ๋
ตั้งแต่
้
เก็บจากต้นตั้งแต่เอามาปอกเปลือกตากแห้งจนเอามาเข้าเครื่องคั่ว
อ ไปกันเลยไหมเราจะได้แบบว่ามีพลังมา
ครับผม
โอเคครับ
เรียนรู้เรื่องการทำกาแฟ
อ้าวไม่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 ทานให้หมดแล้วก็เก็บเก็บของหน่อยเหรอ
ก็เขาบอกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์อะเราก็อยากจะเอากลับบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ Variety Log In
Variety Log In
เพราะเขารู้ใจว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน จะกินช็อปดื่มเที่ยวก็เจอแต่สัญลักษณ์แห่งความสุขทั้งนั้นเลยครับ ได้ชิมของอร่อยๆ แล้วแบ่งปันต่อให้เพื่อนๆ พร้อมกับได้รับสิทธิพิเศษที่รู้ใจจาก True You ขนาดนี้ ผมว่าความสุขของผมคงแชร์กันไม่มีวันหมดละครับ True You มีสิทธิพิเศษมากมายที่ทำให้ผมมีความสุข ผมดีใจจริงๆครับที่ได้เป็นลูกค้า True
วันนี้ ทรูยู รู้ใจคุณมากกว่าที่เคย